ฮัลลีเลโดฮัลโหลเลดี้จะพาไปล่าหมา และหมูป่ากันนะครับ เจงดิเจงดิเจงผมได้ท่าใหม่มาอย่างเท่ แล้วก็กดแล้วก็ปุ๊บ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  ไม่ใช่ลูกกระจอกมันนะครับเจอตัวใหญ่มันเตะคนนี้ มาแล้ว
เออแล้วมันว่าจะโอนเงินข้าวหวยให้ เตรียมโทรมาด้วย
โอนเรื่องอะไรไม่ได้ซื้อ
บอกเขาไป
ข้าหมายของข้าหมาไม่ได้กิน เฮ้อเฮ้อ เอาละครับอย่ากวน เมียมากวนนี่จะมาจับ พลังงานบางอย่างของผม ยังหิวเด็กเขายังหิว ปาสักลูกดอกใส่ลิง ที่มันอยู่ข้างๆปาไก่ไปเอาไป จะไก่ตัวนี้ด้วย โดนมันทีเดียวต้องจุกเลย เอามะยมก่อน เห็น กำลังห้อยอยู่ข้างบน เอาไปกินซะ แค่ท่าเดียวพอให้มันสลบไปเลย
เออรักแพงกันรักแพงกันตอนนี้แหละ สักพักมันก็ซัดกันใหญ่เลย ไอ้ดาวนี่มาเลย โสโครกน้ำไม่อาบเลย โอ้โหไปทุบฝุ่นมา เขาไม่ใช้นอนด้วยบนน้ำไม่อาบ นี่ไปซื้ออาหารแมวกับไอ้ครีมอาบน้ำเนี่ย
มันไปเขี่ยกับพื้นดินอยู่หน้าบ้าน
โอ้ ใครบอกให้พามันไปเดินเล่นเนี่ย
เจ้าหมูหลุดลุ่ยข้าไม่อยากยิงเจ้านะ
ดินอย่างโสโครกดูโอ้โห
มาเลย
มอมแมมไม่เข้าใกล้
ครับผม
ดู โสโครกด้วย เพื่อนถามว่าเป็นไรตบคอทิ้งเลยไม่เป็นไร เปิดโซโล
เรียบร้อย
โซโล
ได้ skill ใหม่แต่ว่าไม่เป็นไรดูให้จบทาง นี่มา กิ๊กจอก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 เร็วมากครับ
วิ่ง
ถ้าไปทางนี้เราก็จะไปทางใหม่แต่นี่เราจะมาพาไปทางลัด สองตัวไปเลยรวดเดียวอยู่อย่างนี้ก็โดน โดนเด็กโดน โอเค เราจะวนเพื่อ อัพเวลของเราแบบถึงไม่ได้เยอะแต่ไปเรื่อยๆเพราะว่า มันเป็น demo เล่นแบบนี้ไปก่อน
เด